วันนี้เราก็มาบุกสวนตาพุงนะคะ กับยายปุ่นนะคะ มื้อนี้นะคะหิวบักม่วงนะคะเฮาต้องมาหลอยบักม่วงพ่อใหญ่พุงกินนะคะ มาค่ะไปเบิ่งว่าต้นบักม่วงในสวนประมาณห้าหกต้นนะคะ มันสิมีบักม่วงเฮาสิได้บักม่วงไปจักหน่วยนะคะมื้อนี้เฮาสิไปกินบักม่วงนะคะ ตามมาเลยค่ะ ต้นนี้ไม่มีนะคะ ต้นนี้บ่มีนะคะ อืม นี่ แต่ว่าต้นนี้มีแหม หน่วยหนึ่ง <laughs> เขาสิเก็บดีบ่ ย่านถึกดานะคะหน่วยมันน้อยเกินเอาไว้ก่อนนะคะเทื่อหนาเฮาจองเฮาจองหน่วยนี้ไว้เนาะเดี๋ยวเฮาจะมาเก็บเนาะเทื่อหนาเนาะบัดหนาเนาะค่ะมาเฮาไปเบิ่งต้นถัดไปนะคะมันสิมีพอได้กินบ่ แต่ว่ามันกำลังออกออกออกดอกออกหน่วยนะคะตอนนี้ช่วงนี้ ไป ยังบ่ทันได้มีค่ะ อุ้ยไม่มีเลย อ้าวอันนี้มันต้นอีหยังคะบ้านบ้านพี่ๆเรียกต้นอะไรอะแต่ว่ามันสุกแล้วนะแต่น้องก็กินไม่เป็นหรอกมันซื้ออีหยังก็บ่ฮู้แหมปะ เขาสิได้กินบักม่วงบ่นี่ บักขามก็มีนะคะบักขามบักขามจักสุกบ่สุก นี่ค่ะสวิง สวิงพร้อมนะคะ พร้อมไปจับปลาบ่คะ สิลงไปจับปลาบ่คะตาราง ปลานิ่นนะคะข้างๆ ไปค่ะมื้อนี้เฮา บ่มีนะคะบักม่วงเบิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ ผักสวนครัวนะคะ กำลังปลูกใหม่นะคะอันนี้ต้น กะเพรานะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นกล้วยนี่กล้วยกำลังออกนะคะไผกำลังหากินกล้วยตากอยู่นะคะอันนี้เลยนะคะกล้วยตากนี่นะคะเดี๋ยวเราจะนี่อันนี้ก็กล้วยนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดมันเหลือหรืออะไร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะทำกล้วยตากขายอยู่นะอืมถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจนะคะสั่งน้องได้นะกล้วยตากบ้านน้องแซ่บบักคักเลยนะคะอืม ไป เราแวะจับปลาก่อนไหมคะ <laughs> ด้านข้าง สระนี้จะเป็นปลาดุกหรือปลาหยังบ่ฮู้นะคะ แต่เก่ามันเลี้ยงหอยนำแต่ว่าตอนนี้มันเบิดหนาแล้วมื้อนี้น้องก็พาชมสวนพ่อใหญ่พุงกับยายปุ่นส่ำนี้นะคะมันอาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆนะคะอืมสำหรับไทย ใครหลายๆคนอาจจะมีพื้นที่หลายแต่ว่าบ้านนอกมันมันบ่พอนะคะเออก็อยากได้ที่ได้ทางอยู่นะคะถ้าเกิดมีเงินเข้ามาเออก็อยากได้นำเขาอยู่นะคะถ้าเกิดมีน้องก็จะซื้อก็อยากจะทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้นะคะวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ